ตอนนี้ผมติดอยู่ในกลางทะเลทราย ซึ่งเป้าหมายของผมก็มีตั้งแต่สะพานผุผุพังพัง เพราะว่านักการเมืองที่ดูแลสะพานนี้อยู่กินเงินทอนเยอะเกินไป ซึ่งแน่นอนครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็เหนื่อยไปเกินไปแล้วอะอย่าหวังสูงเลย ซึ่งแน่นอนครับก่อนที่เราจะไปถึงพวกนั้นได้อะเราต้องมียานพาหนะก่อน ซึ่งแน่นอนครับ ผมไม่ใช่รถคันนี้แน่นอน รถตู้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ประตูห้องน้ำเหรอ ใช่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  ก่อนที่เราจะใช้อะเราจะต้องพกอาหารก่อน คือแบบผมอยากให้ จี เอ็ม แบบเก็บบะประตูห้องน้ำมากอะแบบ อยากให้มันอยู่ตลอดอะแต่ไม่รู้ว่าแก้หรือยัง แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะแปะอาหารไว้ด้วยอาชื่อลืมไป กระเทียม กระเทียมก็เอาไปเผื่อได้เผื่อเราจะได้แบบไปแบบสู้กับแวมไพร์อ่ะเอออะไรเนี้ยแม่มแขนลูฟี่ ตัวละครเกมนี้แม่งแขนแขนแบบยืดได้แบบยืดแบบเหนือมนุษย์มนา ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ อยากให้ จี เอ็ม เพิ่มระบบการต่อยมากเลย หรือไว้ได้ก็แบบเพิ่มปืนในบ้านได้เวลาแบบเราจะไปหาของอะอย่างน้อยเราก็จะได้แบบไม่ต้องจูอ่ะ มันสู้ยากมากๆเลยนะ ถ้าจูเอา ขนมปังกูกระเด็นหมดเลย มึงติดแน่นๆสิเว้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร กูไปแบบนี้ก็ได้วะ เฮ้อหอคอยวะ ซึ่งแน่นอนครับ เราจะทำแบบอาลาดิน อาลาดิน นะครับ อืม เฮ้ย เจ้าหญิง เจ้าหญิง เออ ซินเดอเรลล่า มาให้พี่ช่วยซะเถอะ โอเค มืดแล้ว เดี๋ยวซูเรล่า เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พอดีมันมืดแล้ว แล้วการช่วยจากน้องอ่ะ ออกจากแม่มดใจร้ายก็ทำได้ยาก อาชื่อโคตรมืดเลย มองไม่เห็นเลย บินไปเลยตอนเช้าแล้วค่ะ มองง่ายขึ้นเยอะเลย ทำไมตะเกียง ทำไมพรมวิเศษมันใช้ยากขนาดนี้ เหมือนอาก็อาลาดินเวอร์ชั่นของมือสองเนาะ เออ จะให้มันใช้ได้ดีได้ไง ฮึบไปเลยบินไป ซึ่งเกมนี้เป็นแบบแบบคล้ายๆกับชมวิวนะครับ เออ แต่ปกติต้องใช้รถใช่ไหมล่ะ ชมวิวอ่ะ เออ แต่อันนี้ใช้แบบไม่ใช่เครื่องบินนะ แบบพรมวิเศษอ่ะ แต่ดันกลายเป็นประตูห้องน้ำวิเศษแทน เฮ้ยหวัดดีพวก แน่จริงก็ไล่ตามฉันสิสายตูดสายตูด ฟาดด้วยประตูห้องน้ำ อาชื่อหนีพรมวิเศษฮ่าฮ่า แกตามฉันไม่ได้สิท่าฮ่าฮ่า คือนะครับผมแบบกลัวแบบคลิปมันน่าเบื่อเนาะเออ มันมันก็ต้องน่าเบื่ออยู่แล้วแบบ คลิปมีแค่แบบอืมพรมวิเศษอลาดินอลาดิน มาซื้อชมวิวทะเลทรายนะครับ อืมฮาฟูมีบ้านหลังนู้น บินไปเลยพรมวิเศษ อาชื้อเหมือนจะมืดอีกรอบแล้วแต่ไม่เป็นไรเรามีพรมวิเศษ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเป็นอัปเดตไหมอากาศร้อนใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร วิธีข้ามอากาศร้อนที่สุดคือเคลื่อนที่ให้เร็วที่สุดให้เหนือแสงไว้เลย แต่ขณะอันนี้ยังหลุดหลุดบะยังหลุดหลุดหลิดหลิดแล้วเคลื่อนที่ยังได้ช้าอยู่เลย อยากจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงได้อย่างไรวะ ซึ่งแน่นอนครับที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าลุยเดี่ยวมันค่อนข้างจะยากแบบแบบขับรถนะเออ วิ่งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วโอ้ยเหมือนจะหลุดง่ายขึ้นเลยถ้าวิ่งอ่ะแต่มันเร็วจริงนะเออ อาชีพชมวีมีทะเลทรายเนอะกระบองเพชรตรงนั้นอืม ซึ่งแน่นอนครับอย่าลืมไปเป้าหมายของเราคือแบบมีตั้งแต่เออถนนที่รัฐบาลอันนั้นน่ะเออ ถนนที่แบบนักการเมืองที่ดูแลอันนั้นน่ะมันกินเงินทองเยอะเกินไปเลยผุพังอ่ะเออแล้วก็นอกจากนั้นยังมีแก๊งขายยาหลังภูเขาอะไรนี่แหละด้วยเออ มีปืนด้วยซึ่งแน่นอนครับ ผมจะขับพรมวิเศษแล้วก็บินข้ามหัวพวกมันไป อยากเจอบ้านที่แบบไม่มีซอมบี้อ่ะเออ นั่นไงบ้านบอกว่าจะไม่มีซอมบี้นะ มาสิเว้ยมาสิ โอ้ยเวนมันฉลาดอีก กูจะหาอาหารได้ไงวะเฮ้ยมึง อาหารเกมนี้ยังหยิบยากอีก กินสิเว้ย กินสิ แม่มันหยิบยากชิบหายเลยอาหารเกมนี้ เฮ้ย ไปดีกว่า โอ้ยไอเวนแม่ง มืดอีไอเวน โอ้ยหยิบสิเว้ยหยิบสิมืดนี่ไอเวนเนี่ย เฮ้ยมืดอีก แม่มอาหารเกมนี้โคตรหยิบยากเลยแม่ย้อย แม่มต้องเรียงดีๆอ่ะไอเวนกูไม่ใช่กูไม่ได้เล่นในคอมนะเว้ยผู้สร้างเกมเนี่ย คือครั้งที่แล้วเราตายจากการที่แบบหยิบอาหารไม่ได้มันหยิบอาหารยากชิบหายเกมนี้แบบ มันเหมือนแบบระบบในคอมอ่ะเออแบบมันเห็นตรงนั้นไหมแบบมันต้องเล็งอ่ะเออ กูแบบอย่าแบบอืมแบบหยิบเลยอ่ะไม่ได้เหรอ คือแบบเกมนี้ข้อเสียคือหยิบอาหารยากชิบหายเลย อันนี้ก็เต็มไปด้วยปีศาจอีกแล้วเฮ้ย คือส่วนใหญ่พื้นที่ต่างๆมันจะมีซอมบี้ คืออย่างน้อยตอนเริ่มเกมมันควรจะมีปืนให้อะขนาดคนเติมยังแบบอันนั้นอะแบบ เอ เค ทองคำเก้าสิบเก้าโลบะอันนั้นนะคือเราไม่มีเงินเติมไงอย่างน้อยแบบทั้งเกมก็ให้ปืนแบบปืนฟรีๆมาก็ได้อะ หรือไม่จำเป็นต้องต้องให้ปืนเลยก็ได้แบบเอาแบบอืม เอาแบบของเริ่มต้นอ่ะแบบเป็นอาวุธอย่างเช่นขวานก็ได้เออ โอ้ยมีซอมบี้แล้วเนาะคือแบบเราจุกะไงแบบเราไม่ได้จุเก่งอ่ะ ความจริงก็ไม่ได้จุกะขนาดนั้นนะเออแต่เล่นในโทรศัพท์มันจุยากไงกว่าจะปิดประตูที่กดค้างก็ช้าบ้างเออ ใกล้ถึงสะพานแล้วอย่าลืมนะว่าเป้าหมายของเราคือสะพานผุพังเพราะว่าเออนักการเมืองที่ดูแลสะพานอันนั้นกินเงินทอนเยอะเกินไป จะมีซอมบี้ไหมอย่ามีอย่ามี โอ้ยกระโดดขึ้นยากยาก เหี้ยเนาะเฮ้ย มีซอมบี้ไหมครับบ้านหลังนี้ เฮ้ย เอ เค สี่เจ็ด โอ้ยดึงยากเนาะติดอะไรของมึงวะ อุตส่าห์เจอของดี ซอมบี้มันตายหรือยังวะ เฮ้ย มึงยิงสิ ยิง โอ้ยมึงหันไปทำไมว่ามึงเอามาใกล้ๆตัวสิ เฮ้ยขี้เกียจแล้วเนาะ มึงเอามาใกล้ๆตัวสิ มึงหัน ยิง มึงยิงโดนปะเนี่ย มึงหันไปทำไมวะ ฮะ มึงนั่มโอ้ยเวนกูขี้เกียจยิงแล้วเนาะ เฮ้ย หันหันหัน โอ้ยมึงแบบระบบหันปืนนั่นห่วยแตะที่ขาเลย เอาเป็นว่าเป้าหมายในวันนี้ก็แค่ผ่านสะพานไปนะครับ เออ นี่ถึงห้าพันแล้วอาชีพเนี่ย เออ ก็จะมีทางกั้น หน่อยนะครับ อยู่คุณนะนั้นตาย <laughs> คือแบบอย่างน้อยมันควรจะมีแบบแถมปืนให้แบบตั้งแต่ต้นเกมมันมันแบบอืมยากอะ แต่อย่างน้อยแล้วก็ถึงสะพานเนอะแต่อาจจะแบบไม่ได้เห็นว่า เออ คือแบบถ้าแบบไม่มีเพื่อนที่ไว้ใจจริงๆหรืออันนั้นได้เออแบบมันเล่นยากมากเลยนะเออถ้าเล่นในโทรศัพท์อ่ะ ก็จะต้องกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย